สนับสนุนโดยคาราบาว All New Suzuki เอส แอล เซเว่น กาแฟคาราบาวรสโรบัสต้าและเอสเปรสโซ่ วูดดี้ซีล็อก
กลับเข้าสู่รายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตและแน่นอนครับว่าเงินแจ็คพอตของเราในวันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า บา
ซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นมูลค่าที่คุณเกมอาจจะคว้ากลับบ้านไปในวันนี้ได้
ท
ถ้าเกิดว่าเขาเลือกกระเป๋าที่ถูกต้อง ซึ่งจากการฝ่าฟันทั้ง สาม เกมมานะคะนี่นะคะ
ครับ
ตอนนี้กระเป๋าเหลืออยู่ทั้งหมด สาม ใบ แต่ในสาม
นี่
ใบนะคะมีเพียง หนึ่ง ใบเท่านั้นนะคุณเกมที่มีแจ็คพอตอยู่ในนั้น ถ้าคุณเลือกถูกเปิดมาสุดท้ายเจอคำว่าแจ็คพอตรับไปเลยหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนี้กลับบ้านเป็นของคุณเกมเลยนะคะ
ครับ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมฮะ
ช่วงเวลานี้ครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับคุณเกมครับ
ครับผม
ผมจะให้คุณเกมนะครับเดินมาดูกระเป๋าใกล้ๆนะครับอ้อมด้านหลังได้นะครับถ้าคุณเกมเลือกได้แล้วกลับไปที่โพเดียมนะครับ
ครับ ครับ
ค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจนะครับตอนนี้เวลาอยู่เป็นของคุณเกมแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
เชิญคุณเกมครับ
ครับเลือกให้ดีนะคะ เลือกให้ถูกนะคะ
ค่อยๆคิดค่อยๆคิด
เงินรางวัลหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับแน่นอนว่านำไปเปลี่ยนความฝันนะครับทำความฝันคุณเกมให้เป็นจริงได้แน่นอน
บนเลยบนเลย บนเลยบนเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับห้ามจับนะครับเราไม่ให้จับนะครับ
เรียกว่า รางวัลแจ็คพอตนี้ถ้าเลือกถูกนะคะพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตของคุณเกมได้เลยทันทีเลยนะคะ
เราให้เดินดูนะครับ ครับ ใช่ครับผมหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับ
เดี๋ยวคนไทยมาลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่าคุณเกมจะเลือกกระเป๋าถูกต้องคว้าแจ็คพอตหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทกลับบ้านไปได้หรือไม่นะคะ
ครับผมคนไทยทั้งประเทศครับมาเอาใจช่วยคุณเกมพร้อมกันครับจะไปปลดหนี้ให้คุณแม่นะครับเกือบหกแสนบาทนะครับ
ครับ ครับ
ทุนการศึกษาให้ลูกนะครับรวมถึงเอาไปสร้างศาลาการเปลี่ยนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สาธุสาธุสาธุ
คุณเกมครับถึงเวลาแล้วครับเชิญคุณเกมที่โพเดียมนะครับ คุณเกมครับนี่คือวินาทีที่สำคัญที่สุดของคุณเกมแล้วครับ
ครับ
คุณเกม จะเลือกกระเป๋าหมายเลขอะไรครับ
สามครับ
สามครับ
หมายเลขสาม
กองเชียร์ปรบมือเพราะอะไรครับคิดเหมือนกันเหรอครับ
กองเชียร์ว่าไงคะ
คิดเหมือนกันนะครับหมายเลขสามนะครับกองเชียร์ก็คิดว่าหมายเลขสามนะครับมีเลขอื่นในใจไหมครับหรือว่าสามมาตลอดเลย
โอ้โห ค่ะ
มีเลขสองอยู่ในใจครับ
มีเลขสอง
มีหนึ่งสองเหมือนกันทำไมถึงเลือกสามครับ
ศรัทธาในความดีครับ
ศรัทธาในความด
ศรัทธาในความดีนะครับผมี นี่ครับผมขอให้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คุณเกมนะครับคว้าแจ็คพอตกลับไปให้ได้นะครับ
ค่ะ อ่ะ
กระเป๋าหมายเลขสามนะครับคุณเกมเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม เดี๋ยวคุณเกมต้องเลือกนะคะ ว่าจะให้คุณป๋องคุณต้นหอมหรือว่าคุณบอลนะคะ มาถือกระเป๋าแจ็คพอตใบนี้ค่ะ
พี่ต้นหอมครับ
พี่ต้นหอมโอ้โห
พี่ต้นหอมครับ หญิงสาวหนึ่งเดียวของเราครับเชิญตรงกลางเลยครับ
เขาเชื่อมั่นในตัวคุณมากเลยนะเนี่ยพี่
เออเขาครับผม
โอ้ย
หอม
รู้สึกผิดตั้งแต่เกมแรกเลยค่ะ
แต่ว่าเกมนี้จะพลิกชีวิตทั้งคุณเกมและคุณต้นหอมครับคุณจะทำถูกต้องในเกมนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดออกมาเป็นแจ็คพอตนะครับหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับคุณเกมรับกลับบ้านทันทีเลยนะครับ
แต่ว่านี่นี่ ถูกต้อง อ่ะ ครับเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณเกมมาลุ้นใกล้ๆเลยนะคะเปิดกระเป๋าไปพร้อมๆกัน
ตอนนี้ครับ
เกมขอให้ได้
เลยนะ
และตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วครับที่คนไทยทั้งประเทศครับจะมาลุ้นพร้อมกันว่าในกระเป๋าใบนี้จะมีแจ็คพอตอยู่หรือไม่ครับ
มาเลย ไปค่ะลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะภาวนานะคะขอให้คุณเกมนะคะคว้าแจ็คพอตไปให้ได้นะคะเปิดแล้วนะคะแกล็กที่หนึ่งนะคะ
ครับ โว้
แจ็คพอต
ส่งเสียงเชียร์ได้ครับ
แจ็คพอตแจ็คพอต
ขอให้ได้ครับ
แจ็คพอตแจ็คพอต
แจ็คพอตนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์แจ็คพอตนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับ ผมจะเปิดในนับสาม
แจ็คพอตแจ็คพอต
นับสอง
แจ็คพอต
นับหนึ่ง คุณเกมครับ ไม่มีนะครับโอ้ย ไม่มีแจ็คพอตนะครับ
ไม่มีแจ็คพอตนะคะโอ้โหแสดงว่าแจ็คพอตจริงๆเนี่ยอยู่ในกระเป๋าหมายเลขอื่นที่ไม่ใช่หมายเลขสามนะคะเมื่อกี้มีเลขอะไรในใจคะ
ครับ
เลขสองครับ
เลขสองอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันพร้อมกันไหมคะว่าอยู่ในเบอร์สองหรือเปล่านะ
เลขสองนะครับ ไหนดูหน่อยครับ
อ่ะมาดูนะ
เลขสองแจ็คพอตโอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยครับ
คิดไว้ในใจแล้ว น่าเสียดายจริงๆอ่ะโอ้โห
ครับผม อยู่ในกระเป๋าหมายเลขสอง
แต่ว่า คือบอกเลยว่าไม่เป็นไรคุณเกมคือถึงแม้ว่าเลือกผิดพลาดไปหมายเลขสามไม่มีแจ็คพอตแต่ว่าทางเราไม่ให้คุณกลับบ้านมือเปล่าแน่นอนทางคาราบาวนะคะใจดีมอบเงินกลับบ้านให้
ครับ
หนึ่งแสนบาทเลยค่ะ
โอ้ และแน่นอนครับว่าเงินหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทครับจะยกยอดไปในสัปดาห์หน้าครับและเริ่มนับต่อตั้งแต่วินาทีนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันนะคะว่าเงินรางวัลแจ็คพอตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะคุณเกมมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณดาราทั้งสามท่านมากๆนะคะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราขอบคุณคาราบาวนะคะ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับห้าโมงเย็นทางช่องสามกดสามสามกับลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ก่อนจากกันไปครับเรามีภาพบรรยากาศในการจับรางวัลมาฝากกันด้วยครับเชิญรับชมกันเลย
ทำไมบอลรู้อยู่เบอร์หนึ่งอ่ะ
หนึ่งแสนบาทไปก่อนหนึ่งแสนบาทไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ยนิดเดียวเสียใจอ่ะ
ฝากด้วยนะครับกับแคมเปญคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต แอดไลน์คาราบาวแล้วส่งเลขใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆนะครับ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณครับ